สวัสดีเพื่อนทุกคนมาวันนี้มีอะไรจะบอก นอกจากทักทายกัน แล้วอยากจะให้รู้อะไร โอ้ my god ดูนี่สิไขมันตันไม่มีรีทัชกล่องฟรุงฟริงก็ช่วยไม่ได้ เอะ หมูสามชั้นเนื้อติดมันผัดรวมกันแซ่บอีหลีน้ำอัดลมเป๊ปซี่ กินเข้าไปช่วยให้ท้องอืดจริงจังอย่าได้แค่เกิดมาเพื่อกินต้องสู้เข้าไว้แต่ว่าตอนนี้เริ่มอึดอัดฉันคิดว่าฉันต้องรีบลดน้ำหนักด่วนกินแล้วนอนนี่มันผิดเหรอ หรือจะให้กินขาหมูแทนหน้าก็ใหญ่ยิ่งกว่าแขนอืมแถมยังมีเนียงอีกนะก็ลองไดเอทแล้วพังหมดตอนดึกดึกกินมามา ผลสุดท้ายก็ต้องมาลงเอ่ยให้หมอดูดไขมันตอนแรกคิดว่าเรื่องเล็ก ไปมาหุ่นหน้าเท่าฟ้าหลอกตัวเองว่ายังเล็ก ตูดบานใส่ยิ่งกว่าขาก็ลองไดเอทแล้วพังหมดตอนดึกดึกกินมามา อยากจะตะโกนให้รู้ไว้เลย ค่อยลดละกัน โอ้ยกินมาตั้งเยอะให้มาลดได้ยังไงโอ้ย
เก็บตกก่อนนะเก็บตกก่อนนะ นั่นนั่นนะเก็บตกก่อนนะเก็บตกก่อนนะ